เชครูปนั้น ได้แสดงธรรมโปรดพวกโจร
ทำบุญด้วยกันนะคะ
เกือบตลอดคืน จนกระทั่งโจรทุกคน
อ่ะนายมองกล้องนะ
รวมทั้งเรวตะด้วย
มองกล้องนะ
ต่างมีศรัทธาอันมั่นคง นี้ ได้กลายเป็นค่ายของผู้ทรงศีล ผู้มีอาวุธอันวางแล้ว ผู้สงบจากอกุศลกรรมทั้งปวง
อืม
เรา วันนี้คนใส่บาตรเยอะ
มองกล้องนะ นะ
โล
มองกล้องนะ
โลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อาก่อนอื่นแล้วก็ขอกราบนมัสการพระเดช ใจกุศลนะขอขอเรียนเชิญเอื้อเชิญ ร่วมบริจาค ตรงนี้ไปของวัดบ้านเรา
เอารอแล้ว
เจ้าภาพบริจาค นะบริจาค
เอาวินเนอร์
ที่จะทำรางน้ำ
มองกล้องไงเนาะ นายมองกล้องนะนายเนี่ยเนี่ยมองกล้องนะเร็ว
ทำรางน้ำ
วินเนอร์
คนมาวัดเยอะแยะเลยค่ะ
นาย
เม็ดละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
มาทำบุญ
วินเนอร์ วินเนอร์ โอ้ย